สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยครับ ทั้งสามฮานอยนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่สรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นำมาจับคู่ชุดสามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยวงเล็บเปิดพิเศษปกติ VIP วงเล็บปิดเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนครับผลการออกหวยฮานอยพิเศษครับรางวัลเลขท้ายสี่ตัวซึ่งทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับเลขท้ายสี่ตัวออก เจ็ดศูนย์ศูนย์แปด ครับ เลขท้ายสามตัวบน ศูนย์ศูนย์แปด เลขท้ายสองตัวบน ศูนย์แปด ครับเลขท้ายสองตัวล่าง สามสิบ ครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติครับทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก แปดหกห้าสาม ครับเลขท้ายสามตัวบน หกห้าสาม เลขท้ายสองตัวบน ห้าสาม ครับ เลขท้ายสองตัวล่าง สี่สอง ครับและผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ครับทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก สามห้าแปดหนึ่ง ครับ เลขท้ายสามตัวบน ห้าแปดหนึ่ง เลขท้ายสองตัวบน แปดหนึ่ง ครับเลขท้ายสองตัวล่าง แปดศูนย์ ครับนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สิบสี่ ครับทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP นะครับมาสรุปเลขสูตรที่ได้ลงคลิปไป ในงวดวันที่ สิบสี่ กันนะครับในงวดวันที่ สิบสี่ ที่ผมได้ลงคลิปให้สมาชิกดูก็ ถือว่าในงวดนี้ก็เป็นตัวเลขสูตรตามหลักหวยฮานอย ที่เน้นไปหวยฮานอยปกติครับหลุดในตำแหน่งหลักสิบนะครับถ้าสี่ตัวครับหลักร้อยนี่สรุปเด่นไปที่หกกับเก้าเข้าเลขหกครับหลักสิบ ไม่มาครับหลักสิบครับหลักหน่วย หลักหน่วยเน้นไปที่เลขหนึ่งเลขแปดมาเลขสามครับถือว่าถือว่าหลุดนะครับในงวดนี้ครับใน ตำแหน่งเลขท้าย ชุดสามตัวบนนะครับเลขท้ายสอง ส่วนหวยฮานอยพิเศษซึ่งออกศูนย์ศูนย์แปดไม่ตรงครับหวยฮานอย VIP ออก ห้าแปดหนึ่งนะครับไม่ตรงครับห้าแปดหนึ่งก็ถือว่าเลขชุด ในชุดหวยฮานอยปกติครับหรือว่าหลุดตำแหน่งหลักสิบไปนะครับส่วนชุดสองตัวล่างครับ ในชุดสองตัวล่างนะครับที่ผมสรุปไว้ครับช่วยชุดชุดเด่นครับ สี่สองสี่เจ็ดเก้าสองเก้าเจ็ดก็มาเป็นตัวกลับของสี่สองครับมาเป็นตัวกลับสี่สองในชุด สองตัวล่างครับในตำแหน่ง เลขไทยสองตัวล่าง สี่สองแต่ผลการออกคือสองสี่ครับส่วนชุดสรุปเด่นนะครับ ในชุดสรุปเด่นไว้นะครับหนึ่งสองหนึ่งสองแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสี่สองสี่เจ็ดเก้าสองเก้าเจ็ดก็มาเป็นที่เข้าที่ชุดสองตัวล่างนะครับเข้าเป็นตัวกลับครับ มาเป็นตัวกลับนะครับสองสี่นะครับถึงออกสองสี่ก็เป็นชุดหวยเลขเด่นสองตัวทั้งบนทั้งล่างนะครับทั้งสามฮานอยนะครับนี่คือข้อมูลในงวดวันที่สิบสี่นะครับที่ผมได้ลงคลิป สมาชิกที่ตั้งความหวังในชุดสามตัวนี้ค่อนข้างที่จะเข้ายากนะครับค่อนข้างที่จะเข้ายากเพราะการออกสลากหวยฮานอย ในงวดหลังๆมานี้ค่อนข้างที่จะออกตัวเลขที่ซ้ำกันบ่อยครับ ตัวเลขใกล้เคียงกันมากครับในงวดวันที่สิบสี่ก็ออกศูนย์ศูนย์แปดหวยฮานอยพิเศษก็มาออกแปดศูนย์หวยฮานอย VIP ครับแล้วก็เลขตัวใดตัวหนึ่งจะอยู่ทั้งบนก็จะมาข้างล่างพร้อมกันเลยครับศูนย์แปดแล้วก็สามศูนย์ครับในงวดนี้ก็แปดหนึ่งก็แปดศูนย์ใกล้เคียงครับก็ถือว่าหวยสลากหวยฮานอยค่อนข้างที่จะ คำนวณลำบากคำนวณยากนะครับเป็นตัวเลขที่ หาสูตรนี่คำนวณเพี้ยนไปตลอดนะครับก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หวยฮานอยครับจากสูตรที่ผมได้คำนวณนะครับผมนำเลข รางวัลเลขท้ายสามตัวของหวยฮานอยปกติครับซึ่งออกหกห้าสามครับ หกห้าสามมาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณนะครับเลขร้อยคือหกหลักสิบคือห้าหลักหน่วยคือสามครับผมนำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับสองสี่เก้าศูนย์ครับสองสี่เก้าศูนย์นะครับหลักสิบครับจากการนำเลขห้าคำนวณนะครับหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นสี่ตัวครับหนึ่งสองหกเจ็ดครับหนึ่งสองหกเจ็ดและหลักหน่วยครับ จากการนำเลขสามคำนวณนะครับหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นสี่ตัวครับสองสามห้าศูนย์ครับสองสามห้าศูนย์นี่คือเลขสูตรที่คำนวณนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยนะครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบสี่ตัวครับหนึ่งสองหกเจ็ดครับจับคู่กับหลักหน่วย สี่ตัวครับสองสามห้าศูนย์ครับจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับหนึ่งวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้หนึ่งสอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับสองวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวอย่าได้สอง สอง สอง สาม สอง ห้า สอง ศูนย์ครับหกวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้หก สอง หก สาม หก ห้า หก ศูนย์ครับเจ็ดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ครับทั้งหมดสิบหกชุดนะครับเป็นชุดสองตัวบนชุดตรงที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดที่ผมสรุป ตัดให้สมาชิกดูเป็นแนวทางครับหลักสิบครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดผมเน้นไปที่เลขสองครับเน้นไปที่เลขสองเน้นไปที่เลขเจ็ดครับ ดึงเลขสองเลขเจ็ดวางตำแหน่งหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับสอง สาม ห้า ศูนย์ครับเน้นไปที่เลขสองครับ เน้นไปที่เลขสามครับดึงเลขสองเลขสามวางตำแหน่งหลักหน่วยเลยครับผมจะนำหลักสิบสองตัวครับสองกับเจ็ดจับคู่หลักหน่วยสองตัว สองกับสามครับจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับสรุปเด่นจากสิบหกชุดเหลือสี่ชุดครับจะได้มีชุดเด่นก็คือสอง สอง สอง สาม เจ็ด สอง เจ็ด สามครับสอง สอง สอง สาม เจ็ด สองและเจ็ด สาม สี่ชุดนี้ครับเป็นชุดสรุปเด่นจากทั้งหมดสิบหกชุดมาเหลือที่สี่ชุดครับส่วนในเลขชุดสามตัวบนครับหลักร้อยครับสี่ตัวครับ สอง สี่ เก้า ศูนย์ครับสอง สี่ เก้า ศูนย์ผมนำเลขสองดึงเลขสองครับดึงเลขสองและดึงเลขเก้าครับดึงสองกับเก้าวางตำแหน่งหลักร้อยครับจากสี่ตัวครับเน้นสองกับเก้าครับนำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวสี่ชุดครับสอง สอง สอง สาม เจ็ด สอง เจ็ด สามครับจะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวบนนะครับ สองวางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับจะได้สอง สอง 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 สาม สอง เจ็ด สอง สอง เจ็ด สามครับเก้าวางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับจะได้เก้า สอง สอง เก้า สอง สาม เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด สามครับทั้งหมดในกลุ่มนี้แปดชุดนะครับเป็นชุดสอง สามตัวบนชุดตรงแปดชุดในแปดชุดนี้ผมสรุปความน่าจะเป็นให้สมาชิกเน้นนะครับเน้นให้สมาชิกดูครับในแปดชุดผมเน้นไปที่เก้า เจ็ด สองครับเน้นที่เก้า เจ็ด สองครับส่วนชุดรองครับไปที่เก้า สอง สองครับชุดรองเก้า สอง สองจะเป็นเก้า เจ็ด สองนี่จะเป็นเก้า สอง สองก็ต้องมาลุ้นกันครับชุดสองตัวจากสี่ชุดก็จะเหลือเด่นอยู่สองชุดครับเจ็ด สองครับแล้วก็สอง สองครับเจ็ด สองและสอง สองครับนี่คือ หวยฮานอยครับชุดสามตัวสองตัวบน และสองตัวบนนะครับสามตัวบนและสองตัวบนหวยฮานอยนะครับเน้นไปที่ฮานอยปกติครับ ซึ่งทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับแต่แนวทางสูตรนะครับ มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับแต่เน้นไปที่ฮานอยปกติมากกว่านะครับส่วนในชุดสองตัวล่างครับในชุดสองตัวล่างหวยฮานอยครับงวดล่าสุดออกสี่สองครับวันที่สิบสี่ครับออกสี่สอง หลักสิบคือเลขสี่ครับหลักหน่วยเลขสองนำผมนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นหลักสิบจากสูตรที่คำนวณได้เลขเด่นสี่ตัวครับหนึ่ง สาม แปด เก้าครับหนึ่ง สาม แปด เก้า หลักหน่วยครับนำเลขสองคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่แปดเก้าศูนย์ครับสี่แปดเก้าศูนย์ครับหลักสิบสี่ตัวหนึ่งสามแปดเก้าเน้นไปที่นะครับเน้นไปที่เลขแปดครับเน้นไปที่เลขแปดครับเน้นไปที่เลขเก้าครับหลักหน่วย สี่ตัวครับ สี่แปดเก้าศูนย์ครับสี่แปดเก้าศูนย์เน้นไปที่เลขแปดครับ เน้นไปที่เลขเก้าเช่นเดียวครับเน้นแปดกับเก้าครับผมจะนำหลักสิบ สองตัวครับแปดกับเก้าจับคู่หลักหน่วยสองตัวนะครับแปดกับเก้าเช่นเดียวครับจะได้ชุดสองตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับก็มีแปดแปด แปดเก้า เก้าแปด เก้าเก้าครับ แปดแปด แปดเก้า เก้าแปดและเก้าเก้านี่คือเลขเด่นชุดสองตัวล่าง หวยฮานอยครับส่วนชุดสรุปเด่นครับจากสี่ชุด ผมเน้นไปที่ชุดเด่นไปที่แปดเก้าครับไปที่แปดเก้านะครับชุดเด่นครับชุดรองไปที่เก้าเก้าครับไปที่เก้าเก้ามาลุ้นกันครับจะเป็นแปดเก้าหรือจะเป็นเก้าเก้านะครับนี่คือเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยครับมาได้ทั้งสามฮานอยนะครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับ แนวทางสูตรเน้นไปที่ฮานอยปกติในรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปเลขเด่นชุดเด่นสองตัวบนเด่นสองตัวล่างไว้ดังนี้ครับในชุดเด่นสองตัวบนสองตัวล่างครับสรุปไว้ มีด้วยกันแปดชุดครับมีสอง สอง สอง สาม เจ็ด สอง เจ็ด สาม แปด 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 เก้า เก้า แปด เก้า เก้าครับทั้งหมดแปดชุดนะครับเป็นชุดสองตัวนะครับหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับแนวทางสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติในรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ส่วนชุดเน้นสามตัวบนครับเน้นสามตัวบนเน้นไปที่ เก้าเจ็ดสอง ครับเน้นไปที่เก้าเจ็ดสองครับสองตัวบนเจ็ดสองครับสองตัวล่างแปดเก้าครับจะเป็นเจ็ดสองหรือจะเป็นแปดเก้านะครับมาลุ้นกันนะครับส่วนชุดรองครับชุดสามตัว บนครับเน้นไปที่เก้าสองสองครับเก้าสองสองชุดสองตัวชุดรองสองสองครับสองตัว ล่างชุดรองเก้าเก้าครับก็มาลุ้นกันนะครับจะเป็นสองสองหรือเป็นเก้าเก้านะครับทั้งหมดนะครับในชุดสองตัวจากแปดชุดครับ เดี๋ยวผมสรุปชุดเน้นชุดรองนะครับไว้สี่ชุดครับคือเจ็ดสองครับเจ็ดสองแล้วก็แปดเก้าครับเจ็ดสอง แปดเก้าแล้วก็สองสองครับ สองสองแล้วก็เก้าเก้าครับทั้งหมดสี่ชุดนะครับในสี่ชุดนี้ มาได้ทั้งเลขท้ายสองตัวบน ทั้งเลขท้ายสองตัวล่างทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับแนวทางสูตรที่ได้คำนวณนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับส่วนท่านใดที่ชอบแนวทางเลขตัวเดียวครับเลขวิ่งครับ วิ่งบนครับเน้นไปที่เลขสองครับวิ่งล่างเน้นไปที่เลขเก้าครับไปที่เลขเก้าคือหรือจะนำเลขสองกับเลขเก้าจับคู่กันแล้วก็จะเป็นสองเก้าเก้าสองครับอีกชุดหนึ่งครับนี่คือเลขเด่น ในชุดสรุปเด่นหวยฮานอยนะครับเป็นเลขชุดที่ผมสรุปไว้ ช่วงทั้งสองตัวสามตัว บนและสอง สาม อ่า สองตัวล่างครับที่ที่ผมสรุปเลขเด่นให้สมาชิกดูเป็นแนวทางครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางตัวเลขสูตรที่คำนวณเท่านั้นครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ก็ต้องมา รอลุ้นกันครับในงวดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทาง หวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการ การตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ